ไก่อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีทั้งบ่อกุ้งฝอยบ่อหอยขม บ่อแหนแดงนะครับ
ชีวภาพนะคะ
โอเคนี่คือน้ำหมักชีวภาพนะครับ ที่อาจารย์ละเอียดมีอยู่
ทำปุ๋ยนะคะนักเรียนทำปุ๋ย
โอเคใช้ทำปุ๋ยนะครับ เป็นผลงานของนักเรียน นะครับ โอเค ลงบ่อต่อมา ตรงนี้เป็นบ่อ หอยเชอรี่นะครับ ของอาจารย์ นุ่นนะครับ ของอาจารย์นุ่น ที่มาช่วยทำ เช็คเช็ค ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะได้ดูปลาบึกตัวเป็นๆที่โรงเรียนเราแล้วนะคะ
ตัวเท่านิ้วโป้มือ
นะครับ
ได้เห็นตัวจริงแล้ว
นะ อาจารย์พรชัยกำลังจะดำน้ำลงไปจับนะครับ
ตัว เท่านิ้วโป้มือ
อาจารย์พรชัยกำลังจะดำน้ำลงไปจับปลาบึกเรา มาที่บ่อปูนะครับ ปูตรงนี้ชื่อว่าปูพันพระเทพนะครับชื่อปูพันพระเทพนะครับ ก็จะมีอาจารย์สารวีนะครับ ที่อยู่ตรงบ่อปูของเรา
กล้องช้าๆ
นะครับโอเคนะครับ มาตรง
มันกล้องหลังไม่ กล้องหน้ากล้องหลังได้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยร้องต้อนรับเลยอ่ะ
เห็นไหมครับ
ตัวภูเขา
ตอนนี้
ตัวมันร้องยังไง
กบ คงจะต้องซ่อนอยู่นะครับเนื่องจากว่าอากาศร้อนมาก
ช้าๆส่องกบกล้องหลังได้ไม่ใช่เหรอพี่
ครับ นะครับ คุณเห็นไหมครับ
พี่ลองกล้องหลังสิ กล้องหลังแล้วก็กล้องหลังแล้วพี่จะได้เห็นด้วยเวลาพี่ส่องเข้าไปอ่ะ
นี่ก็ได้นะ
นี่มาหนูชงให้
ไหนลองซิอ่ะ ดูให้แกหน่อย
ได้แล้ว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  แต่มันเบลอหรือว่าตาพี่เบลอ
มันแสงมันเยอะ
ได้แล้วนะ
double click เข้าไป
ไม่เหมือนพี่ double click ไปเมื่อกี้
พี่ double click ได้ยัง
เหมือน double click ละ
เด็กๆเห็นกบหรือยัง
อ่า อ่ะ
เห็นไหม
ใช่เพราะเราก็จะได้มองเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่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 
เห็ดไปนะ
เห็นไหมคะ
อ่ะ
ได้เพราะเดี๋ยวจะไป
ได้
ของจริงนะ
ปลาดุกแล้วก็ไปเห็ดเลย
เห็นไหมลูก
บอกเด็กๆเห็น
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อกบแล้วนะครับบ่อกบที่เราเลี้ยงเนี่ยตอนนี้สมาชิกเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงกลางวันเนื่องจากว่าอากาศร้อนนะครับก็คงจะต้องอาศัยอยู่ตามโพรงต่างๆที่เราจัดทำให้นะครับ ส่วนใหญ่กบก็จะชอบออก หากินในตอนเวลาเย็นแล้วก็เวลากลางคืนนะครับ
ใช่หนึ่งสองสามตัวกบ
นี่อาจารย์พิสมัยก็อยู่ดูกบด้วยนะครับ
เห็นหน้าเลยสี่ตัวห้าตัวอุ้ยเต็มไปหมดเลย
กบ
เออนี่กบเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้กบเริ่มขยายมาก โอเคนะครับนักเรียนเห็นนะครับเห็นกบไหมเอ่ย ใครเห็นกบชูมือหน่อยครับ ชูมือหน่อยเร็ว โอเคนะครับกบแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวเป็นๆในตอนช่วงเปิดเทอมนะครับ รับรองว่าเยอะมากนะครับเยอะมากสัตว์ของเราที่นี่ก็เยอะแล้วก็พืชผักทุกอย่างก็มีครบนะครับ โอเค
ต่อ
นักเรียนครับเดี๋ยวต่อไปครูจะพาพวกนักเรียนทั้งหมดเนี่ย เราจะมาดู บ่อปลาดุกอุยนะครับบ่อปลาดุกบิ๊กอุย ดูจำนวนบ่อปลาดุกนะครับนี่ก็คืออาจารย์ออนเฉยนะครับของสายชั้น
จับปลาดุกอยู่ครับ
5นะครับ อาจารย์ ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นหอยเชอรี่นะครับแพร่ขยายพันธุ์เยอะมากนะครับ ตรงนี้ ดูนะครับเห็นไหม นะครับ หอยเชอรี่จะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ นี่คือไข่ของหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่จะมีไข่สีชมพู นะครับพอถึงเวลาฟักเขาก็จะหย่อนตัวลงไปในน้ำเองนะครับ ทีนี้มาดูบ่อปลาดุกของเรานะครับปลาดุกเราเพิ่งได้รับจากกรมประมงมาเมื่อ ต้นเดือนนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาจำนวน 900 ตัวนะครับทุกๆปีเราจะได้งบประมาณ 1,000 ตัวแต่ปีนี้ งบประมาณลด นะครับ งบประมาณลดลงก็เลยขอลดจำนวนปลาลงเหลือแค่ 900 ตัวนะครับ ต้องให้ออกซิเจนนะครับ เนื่องจากว่าปลายังเล็กอยู่ นะครับ ช่วงกลางวันอากาศร้อนนะครับ
พี่อ้อมไปด้านโน้น
ช่วงกลางวันอากาศร้อนเนี่ยปลาก็จะลงไปอยู่ ชั้นล่างๆนะครับอยู่ในน้ำลึกนะครับปลาจะขึ้นมาก็ในช่วงเย็นๆที่อากาศเย็นๆนะครับ นี่ปลาดุกบิ๊กอุยครับปลาดุกบิ๊กอุยจากกรมประมงครับเป็นงบประมาณของกรมประมง
แคปหน้าจอบ้างไว้มั้งไหม
ค่ะ
เพราะว่ามือถือที่อยู่ตรงนี้
ก็จะ
แต่ละคน
มันร้อนมันไม่กล้าขึ้นหรอก
ไปเอาเรา
มันกลัว
ต้องแคปหน้าจอไปตลอดนะเดี๋ยวภาพมัน
นะครับปลาดุกพิกุยนะครับได้รับ งบประมาณมาจากกรมประมงนะครับ
ที่ เปลี่ยนเครื่องใหม่
900 ตัว
อีกประมาณกี่เดือนโตคะครู
ประมาณ3-4 เดือนนะครับปลาดุกพิกุยเราจะเลี้ยงประมาณ 3-4 เดือน
โอ้เราจะได้กินแล้วประมาณ 3-4 เดือน
เดี๋ยวเราส่งโรงอาหารนะครับ
นะครับโอเค
ส่งโรงอาหารเลย
ก็จะนำไปทำเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะครับ
แล้วก็ปลากระป๋อง
โอเค
มันเยอะ
ที่
หลวงพ่อเห็ด
โรงเห็ดนะครับโรงเพาะเห็ด
เห็ด
โอเค
เห็ด เอาไปจ้า
เราจะพามาดูที่โรงเพาะเห็ดนะครับ
ใครตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆก็ไปเก็บเห็ดนะจ้า
ตอนนี้ในช่วงปิดเทอมนะครับ
นู่น นั่นไหนนู่นตัก
ตอนนี้ในช่วงปิดเทอมเราก็ยัง
มีเด็ก
ที่จะ งดในเรื่องของการทำให้เป็นผลผลิตนะครับ มองเห็น ไหม
เห็นที่จะไม่ค่อยเห็นจอเพราะมันแดด
จอมัน
เห็นดูเราจะได้เห็น
ครับ มองเห็นเนี่ยนะ
ดับ
นักเรียนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ก็เป็นเห็ดที่ ครูและก็นักเรียนของเรานะครับจะร่วมทำการ ผลิต เห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อขายให้กับสมาชิกในโรงเรียนนะครับในราคาถูกๆหลายๆคนอาจจะเคยซื้อกลับบ้านไปแล้วนะครับว่า เห็ดของโรงเรียนเราน่ะมีคุณภาพอร่อยแค่ไหนแล้วก็ในเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดนะครับไว้ใจได้เพราะว่า
แล้วให้เด็ก
เป็นผลผลิตที่ทำมาจากฝีมือล้วนๆของครูและก็นักเรียนของเรานะครับ มาอีกโรงหนึ่งนะครับมีอยู่หลายโรงนะครับ ตรงนี้นะครับครูออนโชว์ให้ดูแล้วนะครับเห็ดนางฟ้าภูฐานของเรา
เดี๋ยวตอนนั้นจะทำตรงนี้ได้
นะครับ
อันนี้นานไหม กว่ามันจะออก
ไม่นานครับก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ผลผลิตคือตอนเช้าเราก็จะเปิดน้ำแต่ช่วงนี้มันปิดเทอมตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเพาะเห็ดพระราชทานนะครับ
ชื่อเห็ดอะไรย้ำชื่อเห็ด
เราจะได้ประมาณ200ก้อนนะครับ
ปูซาน
ชื่อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ เหมือนที่เราดูเมื่อกี้ โอเค
ดูกล้องด้วยว่ามันตรงไหม
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูแปลงผักพระราชทานนะครับ โอเคครับนักเรียน เดี๋ยว ครูจะพาเรามาที่ แปลงเกษตรพระราชทานนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผักที่ปลูกในโครงการของสมเด็จพระเทพนะครับ ที่ครูกำลังผ่านกล้องไปอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อ
ปูเล่
โอเคชื่อปูเล่นะครับ
ผักปูเล่นะจ๊ะผักปูเล่จ้า
โอเคสาวสวนคนสวยนะครับดู
เด็ดจากข้างล่างด้วยนะจ๊ะอย่าไปเด็ดจากข้างบน
ดูนะครับวิธีการเด็ดจะต้องเด็ดจาก
ใช้กล้องครูโอ
ส่วนตอนนี้มันก็เด็ดไปเยอะแล้วแล้วมันก็จะออกมาใหม่เลยอะค่ะเด็ดได้ตลอดเลยหนึ่งต้นกินได้หลายปีเลยจับไปแล้ว
โอเคครับผม นอกจากปูเล่แล้วก็จะมี
นี่คือผักปังนะคะ
นี่ครับ ฟังนะครับ
เดี๋ยวนะคะหน้าจอ
ผักปังไปทำอะไรบ้างคุณครูคะ
หน้าจอบันดับจ้าขอแป๊บ เดี๋ยวนะพี่
ครับเดี๋ยวผักต่อมาที่จะพานักเรียนมารู้จักก็คือผัก
เห็นหรือยังคะที่กล้องครูโอ๋นะคะ
ผักปังนะคะเวลาเราจะเก็บผักปังเราจะเก็บตรงยอดมันนะคะ
ฟังครับ
ตรงยอดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าพอเด็ดตรงยอดปุ๊บมันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่
ไปคลิกที่กล้องครูโอนะคะ
มันก็จะสามารถกินได้นานๆเห็นไหมคะพอเด็ดไปแล้วก็จะมียอดใหม่ขึ้นมาค่ะผักปังใช้กินเป็น ยาเป็นพืชสมุนไพรได้ด้วยนะคะ กินแล้วบำรุงร่างกายดีค่ะ
เอาไปทำอะไรแล้ว
เอาไปทำแกงหรือนึ่งลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ
กินคะแกงจืด
อันนี้
ต้มจิ้มน้ำพริก
ดูต่อเดี๋ยวไหมพี่ ไหนจับอีกแล้ว
เรียนครับเห็นครูไหมครับใครเห็นครูแล้วชูมือหน่อยเร็วชูมือหน่อยครับ นักเรียนครับ ใครเห็นครูแล้วชูมือหน่อยเร็ว มันเหมือนเสียง ได้ยินเสียงไหม
พี่เปิดเสียงพี่ยังพี่ก้อง
เปิดแล้วนะ ได้ยินไหมครับ นักเรียนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับวิชากท หลังจากที่เมื่อกี้เราได้เยี่ยมชมสวนแล้วนะครับสวัสดีครับ พอพูดเสร็จแล้วก็ปิดไมค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เราเยี่ยมชมสวนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะพาเราเข้าสู่เนื้อหาวิชาการที่จะเรียนในอาทิตย์นี้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ เครื่องมือที่ใช้ในการเกษตร นะครับ ถามก่อนว่าไหนใครเคยปลูกผักบ้างครับใครเคยปลูกผักชูมือหน่อยครับ ชูมือหน่อยเร็ว ใครเคยปลูกผักครับมีไหม ใครเคยปลูกผักครับ มีเปล่า โอเคนะครับ โอเคเก่งมากครับเก่งมาก ถ้าคนที่เคยปลูกผักน่าจะพอจะรู้จักอยู่บ้างนะครับว่า เครื่องมือที่ใช้ในการเกษตรมีอะไรบ้างอย่างเช่น เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ ปลูกต้นมะนาวเก่งมากครับ นี่เขาเรียกอะไรครับนี่เขาเรียกอะไรครับ นักเรียนเห็นไหมครับที่ครูถืออยู่ในมือนี่เขาเรียกอะไร ตรงนี้เขาเรียกว่า เสียมนะครับเสียมครับ ไม่ใช่จอบครับตรงนี้ก็เรียกเสียมนะครับใช้สำหรับขุดหลุมที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ ตรงนี้จะเป็น จอบนะครับจอบเล็กนะครับมันจะมีจอบใหญ่กับจอบเล็ก จอบเล็กก็ใช้สำหรับพื้นที่ใช่ นะครับแล้วก็ ใช้สำหรับพื้นที่แคบๆนะครับ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าพลั่วนะครับพลั่วสำหรับ ช้อน สำหรับช้อนนะครับ สำหรับช้อนตัก ดินนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ามือเสือนะครับ มือเสือนะครับสำหรับ พรวนดินนะครับ คร่าวๆอ๋อเดี๋ยวขออีกอย่างหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้ค่ะได้ทานไว้ค่ะ
โอเค ตรงนี้เรียกอะไรครับ กรรไกรตัดกิ่งครับตรงนี้เขาเรียกว่ากรรไกรตัดกิ่งนะครับนี่คือกรรไกรตัดกิ่งตัดกิ่งต้นไม้เล็กๆนะครับ นี่คือกรรไกรตัดกิ่ง นะครับขอดูกรรไกรตัดหญ้า ใครที่ไม่ได้ตอบนะครับปิดไมค์ด้วยเวลาจะพูดค่อยเปิดไมค์พูดเสร็จก็ปิดนะครับตรงนี้ถึงเรียกว่ากรรไกรตัดหญ้านะครับอันใหญ่ๆอันตรงนี้เป็นกรรไกรตัดหญ้านะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆประมาณ